สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามานะครับ ตัดใยเห็ดฟางกองเตี้ย ตอนนี้ตัดไปสี่ร่องครับ ทีนี้จะพามาชมเส้นใยแปลงที่หว่านทีหลังกัน 1 วัน ขออนุญาตพากย์ภาษากลาง ภาษาลาวเด้อ <laughs> FC หลายภาคมากนะครับ บางคนบอกเวลาพากย์อีสานแล้วก็คนภาคกลางฟังไม่รู้เรื่อง บางทีก็พากย์กลางอยู่ คนอีสานบอกว่า โอ้ย เว้าลาวก็ได้ จักสิเว้าภาษาใด <laughs> เอาทั้งสองภาษานะครับ อันนี้เดี๋ยวกำลังเปิดนะครับ กำลังเปิดฟางที่คลุมไว้ออก แต่ EP แรกไม่ได้ทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเหยียบบล็อกเสร็จทันที ใส่ไม้โก่งหว่านเชื้อเรียบร้อยเลยครับ แถวจะเป็น 12 บล็อกครับ แล้วก็แต่ละแถวใช้เชื้อ 3 ก้อนนะ แปดร่องนี้ใช้เชื้ออยู่ 2 โหลครับ 24 ก้อน คอยมาดูผลผลิตกัน ว่าจะออกมาแบบไหน ตอนนี้เดี๋ยวพามาดูเส้นใยก่อนครับ สิ่งที่ใช้ในการหว่านในแปลงก็มีแค่ปูนขาวครับ รองพื้นแปลง EM กากน้ำตาล น้ำเปล่า แล้วก็หัวอาหารเห็ดถุงเหลือง แล้วก็แป้งข้าวเหนียวผสมเชื้อในการหว่าน ไม่ได้ใส่ขี้วัว ไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะครับ นี่ เดี๋ยวตอนนี้เปิดก่อน เปิดแล้วก็ต้องทิ้งให้อากาศโดนเส้นใยสักระยะนะครับ อย่าเพิ่งรดน้ำ เปิดทั้งหมดนะครับ สี่แปลงก่อน มาทำการเปิดแปลงนะครับ ก็จากที่กลบชายผ้าไว้แบบมิดชิดครับ เราก็มาสะบัดดินออก อย่าให้เข้าไปในแปลงนะครับ สะบัดออก ไล่ออกนะ ไล่ออกมา สะบัดออกมาแบบนี้ครับ สะบัดดินออกมา การตัดใยคือการถ่ายอากาศนะครับ แล้วก็เติมอากาศดีเข้าไป เพราะเห็ดต้องการอากาศในการติดเม็ด จับดอกและเจริญเติบโต ป้าดึงทั้งพุ่นนะ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ เส้นใยครับ เส้นใยเห็ดฟาง <laughs> นะครับ อันนี้บ่มเส้นใยไป 4 คืนนะครับ เพราะว่าอากาศเย็น แล้วก็ทำการบ่มไป 4 คืน นี่ก็จะเป็นเส้นใยเห็ดฟาง ที่พร้อมจะติดดอกในอีกประมาณ 3-4 วัน หลังจากนี้เราก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 30 นาทีครับ เราจะเห็นศัตรูเห็ดเหมือนใยเห็ดแต่ไม่ใช่ครับ อันนี้คือราผักกาด มันจะคล้ายๆใยเห็ดแต่ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเอาออกเลย นี่ครับ เอาออก มันเส้นใยจะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ครับ นะ เนี่ยครับ บล็อกก็มีความร้อนนะ บล็อกจะส่งถ่ายความร้อนระหว่างบล็อกนะครับ ทำให้เส้นใยเดินแล้วก็เห็ดจะติดเม็ดได้ แล้วก็เจริญเติบโตได้ นี่ด้านข้างครับ ใยเห็ดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดทั้งหมดทุกแปลงเลยครับ นี่ก็เป็นอีก 3 แปลงนะครับ ทั้งหมด 8 แปลงนะครับ ที่เราจะทำการตัดใยในวันนี้ 4 แปลงบนจะบ่มมากกว่าเพื่อน 1 คืนครับ จะตกเป็น 5 วัน <laughs> 5 คืน อันนี้จะ 4 คืนนะ จะตัดใยวันไหนมันก็ค่ำก่อน ก็พอดีอากาศเย็นมาช่วยด้วยนะครับ มันไม่ได้ร้อนจัดก็เลยทิ้งระยะเวลาได้ ถ้าหน้าร้อนอากาศร้อนก็ประมาณแค่ 3 วัน ถ้าอากาศเย็นก็ 4 วัน 5 วันนะครับ ถ้าพอดีๆก็สัก 4 วันก็ได้นะครับ ในการบ่มเส้นใย บล็อกขนาดเท่าไหร่ บล็อกขนาดยาว 70 เซนครับ บล็อก 70 เซน ความหนาบล็อก ความแน่นบล็อกก็อยู่ที่ถังเบอร์ 18 นะครับ ใส่กากมันเต็ม อัดลงไป 2 ถังเท่ากับ 1 บล็อก ระยะห่างบล็อกประมาณ 15-18 เซนนะ ประมาณนี้ครับ สำหรับระยะห่างของบล็อก เดี๋ยวป้าเอาฟางออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นใยกันอีก 3 แปลงว่าจะสวยเหมือนแปลงแรกหรือเปล่า ของผมจะมีอยู่โซนป่ากล้วยตรงนู้นอีก 4 แปลงนะครับ อันนั้นจะเหยียบทีหลัง 8 แปลงนี้ประมาณวันหนึ่ง ก็จะตัดใยวันพรุ่งนี้ครับ ก็เห็ดก็คงจะออกไล่ๆกัน ทุนต่ำครับ สำหรับทำสองที่นะครับ 12 ร่อง อันนี้ 8 นะ อยู่นู่น 4 นะครับ 12 ร่อง ก็ซื้อไม้โก่ง ซื้อผ้ายางใหม่ทั้งหมดลงทุนไปก็ประมาณ 1,500 1,600 แต่รอบต่อไปเราไม่ได้ซื้อผ้ายางกับไม้โก่งนะครับ เราซื้อแต่เปลือกมันตันละ 120 แล้วก็มีเชื้อเห็ดฟาง EM กากน้ำตาล ปูนขาวนะครับ อาหารถุงเหลือง แป้งข้าวเหนียวแค่นั้นนะครับ ให้ป้าโกยดินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสะบัดขึ้นดูเส้นใยอีก ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเพาะเห็ดที่ต้นทุนต่ำครับ ที่จะทำให้เรารอดฤดูกาลในหน้าหนาว ความเสี่ยงต่ำครับ ต่ำกว่าโรงเรือนนะ โรงเรือนต้นทุนค่อนข้างสูงครับ ตรงนี้ก็คือเหยียบเสร็จ ก็ย้ายไปเรื่อยๆครับ ได้ปุ๋ยใส่นาใส่อะไรไปด้วยนะ ก็เหมาะที่จะทำในหน้าหนาวครับสำหรับเห็ดกองเตี้ย ถ้าหน้าฝนก็ลำบากหน่อย ถ้าหน้าฝนมันก็จะเรื่องความเฉอะแฉะนะ มันก็จะยาก เนี่ยครับ เส้นใย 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 เนี่ยครับ ก็เนี่ยความหนาของเส้นใยของเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของเรานะครับ นี่นะ นี่คือยังไงก็ได้เก็บเห็ดนะครับ ออกแน่นอนครับ การหว่านเชื้อก็หว่านค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่า <coughs> เขาต้องการรวมตัวดอกที่ค่อนข้างไว เนี่ยเห็นเป็นราเขียวแบบนี้มันไม่อันตรายนะ ตัวนี้เป็นราเขียวฝุ่นครับ ที่จะมากับหัวมัน เป็นอาหารเห็ดชั้นดีเลย ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อดอกครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นราเขียวเป็นปื้น เป็นเหมือนมอส แล้วก็เป็นเหมือนไข่ดาว ข้างในเขียว ข้างนอกขอบขาวนั้น กินดอกเห็ดครับ พวกนั้นเป็นตระกูลไตรโคเดอร์มา แล้วก็อะไรนะ เพนิซิเลียมอะไรนี่แหละ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ อันนี้ก็ใยเห็ดของเรา ก็เดี๋ยวมาเปิดอันต่อไป เดี๋ยวพาดูทุกแปลงแหละครับ ความสวยงามของเส้นใยนะ เราก็ปล่อยอากาศไว้แบบนั้น เนี่ย เปิดไปเงี้ยครับ พอเปิดครบก็พอดี เดี๋ยวค่อยไปไล่รดน้ำแปลงแรก แปลงที่ 2 3 4 มาเรื่อยๆ หรือไม่ก็รดน้ำเสร็จทิ้งไว้นะครับ ไปทำการคลุมแปลงตรงนู้นนะครับ ให้เสร็จ การคลุมรอบที่ 2 นะครับ เราจะไม่ทำการกลบชายผ้านะ เหมือนที่ได้เอาดินออกเนี่ยครับ เราจะไม่กลบชายผ้าครับ เราจะกลบเฉพาะเป็นจุดเป็นจุดไป แล้วก็ปล่อยให้มีอากาศเข้าบ้าง เพื่อให้เห็ดเขาติดเม็ดนะ หลายคนบอกตัดใยแล้วเห็ดก็บ้าใยอยู่ พอไปดูชายผ้านะครับ กลบดินทับมิดเลยไม่มีอากาศเข้า เห็ดจับเม็ดไม่ได้นะครับ หลังจากตัดใยสิ่งที่ควรเพิ่มเข้าไปก็คือการให้อากาศอย่างสม่ำเสมอ ในปริมาณที่เห็ดเจริญเติบโตได้ดี อากาศไม่ใช่ว่าต้องการลมนะครับ ต้องการอากาศ อย่าให้ลมกระทุ้งเข้าไปครับ แต่เราต้องการแค่อากาศให้มันสามารถหายใจได้ สภาวะก็คืออัตคัด เหมือนเราเข้าไปแบบ ที่ที่มีอากาศเหมือนจะพอ เหมือนจะหายใจไม่ได้ แต่ก็อยู่ได้นั่นแหละครับ เหมือนเข้าไปติดถ้ำอ่ะ ประมาณนั้นครับ สภาพอากาศที่เห็ดฟางเขาชอบนะ เขาจะชอบประมาณนั้น แล้วเขาจะเจริญเติบโตได้ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เราสะบัดดูแปลงนี้กันต่อนะครับ จะเป็นอย่างไร มันก็สวยทุกแปลงนะ <laughs> เนี่ยครับ เส้นใยจับไม้จับอะไร อันนี้อาจแปลงจะชื้นหน่อย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเส้นใย แต่ก็ ถือว่ายังใช้ได้ครับ ยังใช้ได้นะ เส้นใยเขาก็หลบๆอยู่ในนี้แหละครับ เดี๋ยวเวลานั้นเขาก็ออกความชื้นพอดีเขาก็เกิด นะ ฝั่งโน้นจะ เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า มันไม่ต่ำ พื้นที่มันไม่ลุ่ม นี่เส้นใยเห็ดฟางจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ครับ จับตามไม้ก็เส้นใยเห็ดฟาง นี่บนบล็อกมันก็ ขึ้นครับ <laughs> เหยียบแปลงแบบมาราธอนมากวันละ4แปลงตอนเย็น เดี๋ยวพาไปดูวิธีการรดน้ำกันครับ ดูแปลงสุดท้ายครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ครบทุกแปลงเลย4แปลง นี่แปลงติดถนนนะครับ นี่อ่ะนะ
ยังงามเลย
นี่แปลงติดถนน เส้นใยเสมอกันดีครับ
เป็นไง
เส้นใยเสมอกันดีมาก เนี่ยตรงนี้รดน้ำไม่เปียกเห็นไหมครับ ถ้ารดน้ำไม่เปียกมันจะเป็นปัญหาคือใยมันเดินไม่ได้ เนี่ยถ้าตรงไหนรดน้ำถึงนะครับเนี่ย ใยเขาจะเดินได้ดี ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ทำการ รดน้ำตัดใยกันนะครับ การตัดใยคือการ โอ้ยหนูหนูอย่าเข้าไป เอาไว้เอาไว้เอาไว้
พักพัก พักทาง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 
<laughs> หมาจะจับหนู หมาจะจับหนู
ทาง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 
หมาหาหนู
ทาง ไปหาแม่ไป
<laughs>
ทาง
หมาเห็นหนูหนูมากินหัวมันในบล็อกนะครับ
ทาง
เดี๋ยวผมพาตัดใยครับ เดี๋ยวเราไปแปลงที่หนึ่งนะ น้ำที่ใช้ครับน้ำเปล่าน้ำบาดาลนะ เห็นหลายท่านถามว่าน้ำบาดาลใช้ได้ไหมเนี่ยครับน้ำบาดาล สูบขึ้นมาใหม่ๆเลย นะ ทีนี้การลดตัดใยก็คือ การลดให้โดนเส้นใยนะครับ การเพิ่มความชื้น เนี่ยรดแค่นี้ครับ ถ้ามันชื้นมากอยู่แล้วเราก็รดแค่นี้ เป็นการเร่งรัดให้ เห็ด ดอกเห็ดเกิดการรัดตัวแล้วก็ เจริญพร้อมๆกัน เกิดพร้อมๆกันเนี่ยใช้บัวเดียวนะครับเนี่ย แค่นี้เพราะว่า แปลงก็ค่อนข้างชื้นอยู่แล้ว ใช้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวคลุมผ้านะ หลังจากรดน้ำเสร็จแล้วก็ทำการคลุมแปลงนะครับ เราตั้งกล้องก่อน เรียวไทม์เกิน ไม่มีเวลาตัดต่อเราก็ดูกันแบบเรียวๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องสะบัดอันนี้ขึ้นให้หมด เอาออกจากดินให้หมด เราก็จะจับสองฝั่ง นี่ครับจับผ้าสองฝั่ง ก็คุมเหมือนที่แรกครับเหมือนคุมที่กบชายผ้า ปึ๊บลงไปนะครับนี่ แบบนี้แล้วก็ หาก้อนดินนะมาทับหัวทับท้ายไว้ ทับหัวทับท้ายผ้ายางไว้ให้ตึงนะ จะไม่ต้องมิดชิดอะไรมาก นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เนี่ย เดี๋ยว นี่ครับชายผ้า ก็ เอาก้อนดินวางเป็นจุดแบบนี้ครับ เนี่ยวางเป็นจุด เนี่ยให้มัน ตรงนี้ไม่ต้องทับนะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยทับตามไม้โก่งก็ได้ เอาดินวางตามไม้โก่งแบบนี้ครับ แต่ว่า ให้ชายผ้าเนี่ยเขา ลงถึงพื้นดินนะครับเนี่ยอย่าให้ชายผ้าเขาลอยขึ้นสูงครับ เอาง่ายๆก็คือทับตามจุดที่เป็นไม้โก่ง เนี่ยทุกไม้โก่งนะครับ ทับแบบนี้เลย เน้นชายผ้าต้องเหลือเผื่อออกมาวางด้านนอกแบบนี้ แล้วก็ทับไป ทับไปแบบนี้ กวาดฟางออกนะ เดี๋ยวมันจะไปปนดอกเห็ด นะครับ นี่ครับ ก็กบแบบนี้ นะ เนี่ยครับเป็นจุดๆแบบนี้ แค่นี้นะครับนี่หัวท้าย ก็แบบนี้ อีกหน่อยนึง เนี่ยครับ แล้วก็คุมฟาง ความหนาฟางก็แล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าฟ้าไม่เปิดก็คุมบางหน่อย ถ้าฟ้า แดดแรงอะไรก็คุมหนาหน่อย แล้วก็ อาจจะมีการรดน้ำนะครับ <coughs> ให้ฟางมันอยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะปลิวหนีหมด เนี่ยนะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการคุมฟางอะไรให้เสร็จเรียบร้อย ทำทุกแปลงครับเหมือนกัน แล้วก็ เวลาถ่ายอากาศเดี๋ยวพามาดูอีกทีนึงนะว่า ถ่ายอากาศให้เกิดดอกทำยังไง ปกติแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ว่า บางทีอาจจะต้องการเติมอากาศนะ อาจจะมีการ กระพืออากาศสักหน่อย แต่ดูถ้าสภาพอากาศเย็นแบบนี้ก็รอติดเม็ดเลยทีเดียวก็ได้ครับ มาชมกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะใช้วิธีไหนต่อไป ในรอบนี้นะครับ รอบนี้ก็คุมฟางก่อน เอาฟางที่เขี่ยออกนะครับมาคุม นะเพื่อทำการพรางแสง เห็ดฟางชอบร้อนชื้นนะครับ แต่ไม่ใช่ร้อนที่แดดกระทบ 100% ต้องอยู่ในที่ร่มรำไร แต่ว่ามีความร้อนชื้น นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้นะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับจากเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมินะครับสำหรับความรู้เห็ดฟางกองเตี้ย EP นี้จะถ่ายให้จบแน่นอนนะ ตรง จนนู่นแหละ ถ่ายครบ EP จนเก็บเห็ดนะ เพราะว่าคงไม่มีงานอะไรรีบเหมือนรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วนี่รีบหลายงานก็เลยถ่ายไม่จบนะครับ จนเก็บเห็ดกองเตี้ยเห็ดโรงเรือนออกพร้อมกัน โอ้โห พร้อมกันปุ๊บพับแม่ค้าเร่งเห็ดนะเร่งตัดเร่งไปนะครับ ทั้งก้อนเชื้อทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งช่างมาทำฟาร์มเห็ดด้วยนะครับ มันหลายเรื่องก็เลยถ่ายไม่จบครับนะ เดี๋ยว8แปลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้จบเลยจนเก็บเห็ดเสร็จนะครับ จนพาเก็บเห็ดอะไรนู่นแหละนะ จะพาชมนะครับ กับผลงานเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลครับ ผลงานจะออกเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องของเราด้วยนะ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ